That's just like you and me. Everyone is lonely sometimes, but I would walk a thousand miles to see you rise. You are not alone, we're family. Hold me, let's escape all this reality. You are my symphony. By your side, we have unity.
มาแล้วนะครับรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่ 112 นะครับต้นทางเด่นชัยปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ วันนี้รถได้รถจากอัสตอมหมายเลข วันนี้ได้รถจากอัสตอมหมายเลข C121 ทำขบวนมานะครับ รถจากหุ้มเกาะนะครับคันนี้ ไปแล้วครับ
Remix.